สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับสำหรับคลิปนี้เอาทีมงานเราไปหอดใสไปจะได้มาจะได้แล้วเอาเอาได้สองหน่วย <laughs> สองหน่วยเร็วเร็วเร็วสองชั่วโมงแล้วสองชั่วโมงแล้วสองชั่วโมงแล้วเร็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 ว
โอ้ได้กินของหวานเราบาดเนี่ย
เออเอาบิดบิดบิด
หวานน้ำไปแล้วไปไป
มาหวานหวานเดี๋ยวลูกพี่มันเวลามาตรฐานเท่าไหร่เนี่ย
ขอสองชั่วโมงครับขอสองชั่วโมงโมงชั่วโมงครึ่งบ่ไหว
สองชั่วโมงแล้วเนี่ย ฮะ อีกสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเนี่ย
บ่ปกติปีกายชั่วโมงครึ่งนี่หน่อยๆเคลียร์ได้
เออ
ขอบคุณครับ
ขอสองชั่วโมงซะขอสองชั่วโมงซะ
เดี๋ยวนี้สองชั่วโมงแล้ว
สองชั่วโมงให้มันได้
มาไปตอนหมูจักสองหน่อย
จะเหรียญกับคอนไว้ด้วยนกกินนะ
แต่ลากินน้ำเนี้ยไปบ่ได้
โอ้ของดีค่ะขอบคุณครับ
มองที่คัดมองไหนบ่
มีอีกบ่พ่อ
บ่มีเห็นบ่ไหลแล้วติ
กาดกับพ่ออยู่
อือ
เงียบมานี่ละ
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวออกไป
แม่นอย่ามานี่อย่ามาหาพี่
อันอันตาดึงแป้นออกไปนี่แป้นตัวนี้ดึงออกไปเออดึงออกไปดึงดึงออกไปป้าป้าดึงดึงดึงแป้นออกไปถอยถอยแป้นไปถอยออกไปถอยออกไป
อยากได้แต่น้ำกิน
ฮะ
น้ำกิน
น้ำกินไปไปจมมามาแพ็คนึงนั่นน่ะ
อืม
เฮ้ยเอาน้ำมาแพ็คนึงเอาน้ำไปมาแล้วแพ็คนึงน่ะอันนั้นเนี่ยกระติกกระติกเขาบ่มีติใส่น้ำแข็งป่ะเนี่ยบ่มีหยังบ่มีน้ำแข็ง
น้ำแข็งกับน้ำเปล่าน้ำเปล่าว่ามี
น้ำเปล่ามาน่ะมีแต่มาเทใส่นั่นน่ะใส่ละเกียแล้วอยู่ใส่นั่นน่ะเกียบ่มีผมไปซื้อน้ำแข็งติ
มีเซเว่น
ลำไยหนานี่ติคือแซ่บครับลำไย เอฟ ซี ติ
ลำไยเอฟซีมา
ซ้ำเนี่ยกำลังพอดีได้บ้านหลายกินมาซ้ำเนี่ยพอดี
แซ่บแซ่บพะนะแม่แตนทีมงาน ทีมงานกินแล้วแซ่บ
ควรน่ะหน่วยมันใหญ่กว่ากำปั้นผมพี่น้องเห็นบ่มันใหญ่กว่ากำปั้นผมอีหลี
เออ แม่นี่ดีว่าทางไกลแต่ยังแต่ไง
อืม
มันดอกกระเบ้าโอ้
<laughs>
มามาแปดมาแปดมา เนี่ยเขาพ่อดังเลย
ฮะ เจ้
สาวพอดีดีเลย
เนี่ย พอดองไปของตัว
แม่นเลย
โอ้ยกับลูกสาวเพิ่นกับปล่อยมันเป็นผู้เป็นคนเนี่ยจะจะนั่นซะ
ไอ้บอยอยู่ไหน
มาเร็ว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 เขาสิเขาสิว่าเขาสิว่าเขาเป็นตัวทวง ยางไหวบ่ยางไหวบ่เล่นสูตรทรงบ่ ขาพูดพูดโถกกันแล้ว ผู้เฒ่าแล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วห้าสิบเท่าไหร่ ห้าสิบแปดพูดอ่ะ ขาเป็นไรเนี่ยขาเนี่ยงอนี่เป็นไร ปวดแล้ว ย้ายยาง เจ้าไปหาเห็ดแผนกไหมเจ้าเจ้าอยู่แผนกยางแล้วแล้วสิมาก้าวดูบ่ได้เด้อขาห้าสิบแปดอ่ะ
ต้องแผนกเงิน
ต้องตาไปอยู่แผนกยืนไปขาพอตายางบ่ไหวดอก เช็ดง่ายแล้วไปอยู่แผนกยืนแล้วยางขึ้นสั้นบ่ไหวขากระดูกแตกแท้
เจ้ามาอยู่รถวะเจ้าเต็มใจปะ
เจ้าไปอยู่รถไปอยู่รถตาไป
เจ้าเต็มใจวะ
แต่ว่าโซนนี่นะนักเบิดกับ
เจ้าเต็มใจวะอยู่รถ
เออเจ้าอย่าก้าวขึ้นมา
อยู่หันอยู่นี่ก็ได้
นะ
ใจใจเป็นสวยอยู่พ่อ
บอกสู่ยุคไข่ก็หาสิบกว่ากันมันหูจักสังหารเจ้าของ
เอามาต่อฉันมามาต่อมาต่อ
มาต่อต่อต่อยืนต่อ ต่อเอามันจังว่าแพ้ขายางยางขาอยู่น่ะมัน แผลดูกแตกกูได้นั่นน่ะ เดี๋ยว แล้วแล้วว่าแม่นตี โอ้แล้วแล้วแผ่นเดียวแล้วแล้วมันเหลือแต่ขึ้นพุ่นมาน่ะ ขึ้นสั้นแผ่นเดียวมาขึ้นมาพี่ปะน่ะมาขึ้นมาพี่ปะนี่ เอ้ยมาเลี้ยงมาพี่ ขึ้นพี่ขึ้นพี่ปะเนี่ยมาขึ้นพี่ เตรียมย้อนบ่แล้วครับ มันบ่เครื่องมันบ่มีน้ำแข็งติ ซื้อหยังน้ำแข็งอ่ะ เออ มันบ่พอก็มาอีก ก็มันบ่พอจังไปเอามาอีก เออพอตายยายางขาอย่าของน่ะมันโยเพราะนั่นมัน คันมันเจ็บมาแล้วมันบ่คุ้มเด้ คันคันนาตรงน่ะคันนาตรงน่ะย่างได้ เออยันขึ้น รับพี่รับพี่รับพี่ เออ พอตายางมาหนาเสมอพอตายางมาไข่หิวบ่บัดแต่อยาขึ้นสั้น เออยางมาหนาเสมอเรามายืนในทีมนี่บ่ต้องยางไปทีมนั่นน่ะ มาล้อพี่ไอ้เจ้ามาล้อพี่ ให้เราเสิร์ฟให้ แล้วพอตาเลี้ยงมาพี่เลี้ยงถือเลี้ยงมาพี่ถือเลี้ยงมาพี่มาส่งไอ้ทีมนี่มา ถือมาถือมา เออยางมาพี่ไปยางยางหนาเสมอยางบ่ต้องไปคู่นี่บ่ต้องไป เดี๋ยวออก เออเหมือนแล้วเอาจัดเลี้ยงตัวนี้ป่ะเนี่ย เกือบเกือบบาทหนึ่ง บังมือ คอยขึ้นพุ่นเตะขึ้นไป
ดีแล้วครับพ่อ
แผ่นนี้แผ่นนี้แผ่นนี้
ดีแล้วเป็นไรเป็นไร
เออดึงแผ่นนี้ออกไป ไปไปขึ้นพุ่นหำไปเนี่ยไปต่อแถวขึ้นพุ่นลูกไป ลองเห็ดลองเบิ่งเฮามันเสียน
เร็ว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 เมฆก่อนใหญ่มาเร็ว
ไปขึ้นสั้นพุ่นบ่เกี่ยวดอก เร็วๆซ้ำมันบดซ้ำมันบดความหมายแล้วนะ ต่อแถวขึ้นไล่ขวางหำคิว รับเอาส่งกันขึ้นมา ยืนต่อแถวยืนต่อแถวพอตาเข้ามา พยายามเจ้าอย่าให้มันเจ็บคิงกันเจ็บคิงน่ะมันเอาขึ้นยากแต่ได้ผู้เฒ่า บ่ส่งพี่เล็กก็ได้ส่งผิดเอาเข้ามาเลย ได้ยินบ่ในเดียมอยู่หันอยู่ส่งไล่ตรงเลยส่งไล่ตรงเข้ามาเลย เออทางเทิงเลย บ่เอาเข้าทางไหนเลยเข้าทางไหนเลยมันอยู่ทางไหนแล้ว นี่แม่เดียวขึ้นแผ่นแรก เอาขึ้นแผ่นแรก บ่ส่งมันเลยเดี๋ยวมันเลี้ยงของมันเองมันไอ้เอาขึ้นเลย ยู่ยู่ เออเอาขึ้นส่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยางเขามันเองเนาะปะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ทั้งพุ่นเดี๋ยวปะเนี่ยเอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสบายดีพี่น้อง